ยนะคะคลิปยาวทีเนี้ยนะคะ
และเขาก็ได้เริ่มที่จะรังสรรค์มันในงานศิลปะเพียงแค่สามเศียรและเศียรละสองงาอย่างที่เราคุ้นเคย
กดออกก็ก็ดับไปเลยเนาะทุกคน <laughs> กดออกก็ดับไปเลยนะ
และแต่ละงาของช้างเอราวัณมีกาบบัวเจ็ดกาบแต่ละกาบมีดอกบัวเจ็ดดอก
วันนี้ เราจะออกมาทำคลิปเราจะออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ย
แต่ละดอกมีเจ็ดเกสรแต่ละเกสรมีปราสาทอยู่เจ็ดหลังแต่ละหลังมีเจ็ดชั้นแต่ละชั้นมีเจ็ดห้องแต่ละห้องมีเจ็ดบัลลังก์
ทีนี้ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองพูดเก่งนะแต่เราก็จะปรับตัวเนาะขอบคุณน้องมากที่บอกว่าเออฝึกก่อน มันไม่สามารถที่จะฝึกก่อนแล้วก็มาทำค่ะ
แต่ละบัลลังก์มีธิดาเจ็ดองค์และแต่ละองค์ก็มีบริวารอีกเจ็ดนาง
เราต้องลุยค่ะ สมมุติว่าเราไปเรียนแล้วเนี่ยนะคะ มันเข้าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย
เท่ากับว่าจะมีเทพธิดาและบริวารสถิตอยู่ในตัวช้างมากกว่าสามสิบเอ็ด
เรามีหน้าที่ลุยเลยค่ะ อ่ะ ลุยทุกวันทุกวัน ตั้งใจทำคลิปทุกวันทุกวัน
ล้านตน
แล้วมันจะพูดเก่งเองนะจากที่คนพูดไม่เป็น
ซึ่งเกือบจะเท่าครึ่งหนึ่งของประชากรไทยเลยนอกจากนี้ช้างเอราวัณยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยพระอินทร์ปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องโลกมนุษย์ให้สงบลงและถ้านึกถึงพระอินทร์เชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องนึกถึงช้างทองตัวนี้ด้วยเช่นกัน
พูดไม่เก่งไม่กล้าพูด เดี๋ยวมันพูดเก่งเอง เนาะทุกคน ถ้าพี่นิดก็ยังฝึกยังไม่นานนะ อ่ะ แต่ผลมากพี่นิดโพสต์ขายของใน Facebook ไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้องเท่าไหร่เนาะ เนี่ย ฝึกมาประมาณก็ฝึกมานานเหมือนกันนะ แต่เรื่องออกหน้ากล้องก็มี
อันดับหนึ่ง วารีกุญชร
ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ส่วนมาก
สิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายท่อนบนเป็นช้างและท่อนล่างเป็นปลานี้เป็นหนึ่งในสัตว์วิเศษที่แหวกว่ายอยู่ในทะเลสีกุนดอนแม้จะไม่มีประวัติการกำเนิดที่แน่ชัดแต่วารีกุญชรหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าช้างน้ำนั้น
มีแต่โพสต์ขายใน Facebook นะคะ <laughs> เออเนาะช่อง YouTube พี่ก็ นะเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเองเนาะ อ่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบเออนะให้คำปรึกษาอะไร ต่างๆเนาะ อ่ะให้คำตินะคะในนั่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ
มักจะโผล่ตัวอยู่บนจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆมากมายอย่างวัดถ้ำเลินซีวัดคงคารามเขาร่ำลือกันว่ามนุษย์สามารถพบซากช้างน้ำนี้ได้ที่รัฐกะเหรี่ยงของพม่า
อ่ะ สมมุติว่าวันนี้เราทำงานประจำใช่ไหม เงินมันไม่พอใช้อ่ะ เราก็ต้องหาทางที่จะทำหารายได้ให้มันมากกว่าที่เรามีอยู่
โดยชาวท้องถิ่นเชื่อว่ามันเป็นสัตว์พิเศษถ้าผู้ใดครอบครองมันขณะเดินป่าจะไม่มีสัตว์ร้ายตัวใดเข้ามาทำอันตรายเราได้ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกมีชาวไทยคนหนึ่งได้รับซากของช้างน้ำจากชาวกะเหรี่ยง
หรือว่า เรามีอยู่แล้วอ่ะ แทนที่เราเก็บเงินไว้เฉยๆ เราอยากได้ดอก อยากได้กำไร อยากได้เงินมันมากขึ้น เราก็ต้องเอาเงินที่มีอยู่มาลงทุนจริงไหมคะเพื่อนๆ อ่ะ
ซึ่งเป็นช้างที่มีขนาดเล็กจนวางลงบนฝ่ามือได้
เราต้องกล้าลงทุนค่ะ เราต้องกล้าลงทุน
เมื่อนำไปเอ็กซเรย์ก็พบว่าซากที่ว่านี้มีโครงร่างร่างกายเหมือนช้างจริงๆ
ถ้าวันนี้เราต้องการเงินเยอะๆ สิ่งหนึ่งเลยจำเป็นมากกับการลงทุนค่ะ
ในปีสองพันเก้า ผู้คนเริ่มนิยมซื้อซากช้างน้ำมาเป็นวัตถุมงคลในราคาสูงถึงหลายพันบาทแม้จะมีนักวิจัยบางท่านที่ได้ตรวจสอบอีกทีจนพบว่ามันคือสัตว์ในเงือกอุ้มนมจำพวกหงส์ที่เอาเนื้อเนื้องามาประดับภายหลังก็ตาม
คนรวยส่วนมากใช้เงินทำงานแทนเขา เขาจะเอาเวลาที่เหลือไปพัฒนาสมองไปอ่านหนังสือไปนั่งสมาธิ แล้วก็ ไป ทำอะไร ที่ยกตัวอย่างเช่น วันนี้พี่นิดไปสั่งไปติดตามคนสำเร็จเยอะมาก เขาจะทำหลายธุรกิจค่ะ <laughs> เขาจะไม่ทำธุรกิจเดียว สมมติว่าเขามีธุรกิจนี้ เขามีลูกน้องคอยช่วยแล้วใช่ไหม เขาก็ไปหาทางลงทุนทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆ หลายอย่าง อืม ขนาดพี่เลี้ยงลูกใช่ไหม พี่ไม่มีข้ออ้าง พี่เลี้ยงลูกใช่ไหม พี่ทั้งซักผ้ารีดผ้าทำงานบ้านต่างๆ ทำหมดทุกอย่างเลยนะ คุณทุกคนคิดว่าพี่จะทำอะไรเยอะไหม หรือว่าวุ่นวายไหม อ่ะ ทั้งซักผ้าทั้งรีดผ้า หรือภารกิจหาข้าวหาปลาให้สามีให้ลูกกินนะคะ ก็ต้องทำทุกอย่าง แต่เราไม่ได้มีข้ออ้างว่าเราไม่สามารถทำได้ แต่เราจะทำ เพราะเนื่องจากนะ เรานะคะ กระดูกเราอายุ สามสิบเจ็ด ปี โดยการที่เราไม่ค่อยดูแลตัวเองค่ะ เข่าของเรามันก็เลยเสื่อมมานิดนึง แล้วก็ฝ่าเท้ารองพื้นมันอาจจะเจ็บ มันรู้สึกว่ามันจะดีขึ้น แต่บขอภาวนาให้มันดีขึ้นอ่ะนะ ให้มีปาฏิหาริย์ เราก็เลยจะตั้งใจ ถ้าเราทำเป้าหมายนี้สำเร็จ เราจะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อคอลลาเจนมากิน
หรือเรากาบบัวแห้ง
อนาคตอาจจะขายด้วยนะคะ
หน้าตา
เออ นะ เราก็เลยเลือกที่จะเรียน
ที่เขาควบคุมอารมณ์ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกประโยคหรอกนะคะ
เรียนรู้ในคลิปที่เรามาส่งให้คือแม่ครูสีตาเนาะ
ที่มีคนที่ตอบน่าขนลุกแบบนั้นแค่นั้น
คือทำไมถึงเรียกครูสิตาเพราะว่าครูเคยมีชีวิต
เมื่อกี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของงานไฟแก๊ส ที่น่าเที่ยว
คล้ายกันกับเรา คือคนไม่มีเงินเหมือนกันแล้วครูก็มารอดจากการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลจากการขายของออนไลน์
ที่ฮอลลีวูด เราถึงไปชมกันแน่นอน หอสมุดนาสโกระหว่างเวเนซุเอลาและสหรัฐอเมริกา
จนประสบความสำเร็จ เราได้อะไรหลายอย่างจากครูก็เลยรักครูค่ะนะคะ เรา
หอสมุดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี
ไม่ได้มองว่า คนอื่นจะมองครูว่ายังไง
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่
เราไม่รู้
คุณจะสามารถเข้าไปอ่านหนังสือได้
แต่หน้าที่ของแม่ค้าออนไลน์
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้ว
ถ้าขายจริงส่งจริง ลูกค้าได้รับของนั่นคือจบเลยนะ
ที่นี่ยังมีโรงละครโอเปร่าและบริเวณชั้นสอง
ที่เหลือลูกค้าจะเชื่อ
ห้าร้อยของจากรูปวาดบ่งชี้ว่าสถานการณ์โบราณเช่นได้ทั่วไป
เห็นผลหรือไม่เห็นผลมันอยู่ที่เขาแล้ว ถ้าวันนี้เหมือนเขาคุณซื้อของไปใช่ไหม
แต่ความจริงแล้วหอสมุดแห่งนี้สร้างครั้งเป็น
แล้วคุณไม่ขายอ่ะ คุณไปโทษแม่ทีมโทษเจ้าของแบรนด์ก็ไม่ได้ คุณเป็นคนซื้อของไปแล้ว
เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกลายเป็นซาตานไปซะแล้ว
คุณไม่ทำมันก็ไม่ได้เงินใช่ไหมเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
อ่ะ
คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง
คุณก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้คุณลงทุนไปแล้วอ่ะ
ฮอน ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน
คุณ
คลิปนี้ผมขอทุกคน
คุณทำยังไงก็ได้
ยี่สิบสี่ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ
ให้ตัวเองขายดีขายหมดอ่ะ อ่ะ คิดอยู่แค่นี้ค่ะ
หากใครอยากรับชมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เราต้องขายของที่เราสั่งไปเนี่ย ขายหมดให้ได้
หนังจะว่าด้วยเรื่องราวสุดอาภัพของอีฟหรือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจะสูญเสียคนรักของเขาไป
เจอใครเราก็แนะนำเจอใครเราก็บอกต่อ แค่นั้นเองก็ขายดีขายได้ที่เหลือพอเราขายได้เราก็มานั่งทำบัญชีค่ะ
โดยแฟนของเขานั้นถูกใครบางคนฆ่าตายอย่างปริศนา
เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ
แถมตอนนี้อีฟเองก็กำลังถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนสังหารแฟนสาวของเขาอีกด้วย
ว่าอันนี้ทุนอันนี้กำไร บอกตัวเองใหม่ๆบอกตัวเองเลยว่า
ทุกคนเชื่อว่าอีฟเป็นคนทำ
ฉันจะไม่ใช้ทั้งทุนทั้งกำไร
ผู้คนในเมืองล้วนมองว่าเขาเนี่ยคือปีศาจ
เพื่อเราจะเอาทุนนั้นกับกำไรนั้นมารวมลงทุนเยอะๆ
แต่ว่าในตอนนี้ทางตำรวจก็ยังไม่สรุปคดีว่าอีฟเนี่ยเป็นคนทำนะครับ
เพื่อให้ได้เรากำไรเยอะมากขึ้นค่ะ เนาะ อืม
พวกเขายังมีหลักฐานไม่มากพอ คดีของอีฟได้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาในชั้นศาล
ผ่อนเสียงนะลูกเร็ว ขอบคุณนะลูกนะผ่อนเสียงนะลูกเร็ว
ในวันนั้นได้มีผู้คนมากมายมาทำพิธีไว้อาลัยให้กับเมอร์ลิน
วีนไม่อ่านคลิปอยู่เร็ว ผ่อนนิดนึงมันดังไปโทรศัพท์ทีวีเครื่องนี้มันดังจะตาย
หรือแฟนสาวของอีฟที่เสียชีวิตไปในที่เกิด โดยหลังจากที่ทุกคนกลับไป อีฟที่เพิ่งจะดื่มมาจนเมาก็ได้ลงไปกระทืบรูปปั้นที่ไว้อาลัยอยู่แถวนั้น แถมเขาเนี่ยยังไปฉี่ใส่ดอกไม้และของต่างๆที่ผู้คนนำมาไว้อาลัยให้กับเมอร์ลินอีกด้วย
จะพูดอะไรอีกที่แบบ อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่าเฮ้ย ให้ทุกคนกล้าทำอ่ะนะ
อีฟได้โทษต่อพระเจ้าว่าทำไมถึงไม่ยอมช่วยแฟนสาวของเขา
วันนี้สมมติว่าพี่นิดจ้างทุกคนให้มาขายของช่วยเนี่ยพี่นิดให้ค่าแรงคุณ
เพราะเมอร์ลินเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าโบสถ์และศรัทธาต่อพระเจ้ามาก
สามร้อยห้าสิบ
แต่ว่าพระเจ้าที่เธอรักและศรัทธากลับปล่อยให้เธอต้องตายอยู่ที่นี่อย่างหวาดกลัว
อ่ะ ทุกคนจะเอาไหม แต่ ทุกคนอาจจะตอบว่าเอา แต่วันนี้พี่นิดอยากจะให้ทุกคนเนี่ย
มันเลยทำให้อีฟเนี่ยไม่นับถือต่อพระเจ้าอีกต่อไป
มาทำธุรกิจออนไลน์มาขายของออนไลน์เนี่ย
จากนั้นเช้าวันต่อมา
แต่ทุกคนสามารถ
เรื่องราวสุดแปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้นกับเขา
ตั้งใจทำสมมติว่าตั้งใจหนึ่งในเจ็ดวันอะ
เพราะหลังจากที่อีฟตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่ามีบางอย่างกำลังงอกขึ้นมาบนหน้าผากของเขา
ถ้าคุณตั้งใจไม่เกินสามเดือนนะเชื่อไหมถ้าคุณทำได้ตามเป้า มันทำได้อยู่แล้ว
ในวันนั้นอีฟจึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อขอให้หมอช่วยตรวจดูของประหลาดทั้งสองข้างที่เพิ่งจะงอกออกมาบนหน้าผากของตน
ขายของออนไลน์ไปด้วย หาลูก แอดลูกค้าทุกวัน หาลูกค้าทุกวันสามถึง สิบคนใน Facebook ด้วยหรือสาธารณะ
จากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็ได้เกิดขึ้นกับอีฟมากขึ้นเพราะหลังจากที่เดินทางมาถึงโรงพยาบาลในขณะที่เขากำลังนั่งรอคิวอยู่
หรือเจอใครแนะนำเจอเพื่อนฝูงอะไรขายมันหมดทุกคนแหละ <laughs> นะคะ เออ พอขายแล้วเราก็อย่าลืมบุญคุณเขาค่ะ
จู่ๆผู้หญิงที่นั่งข้างเขาเนี่ยก็หันมาถามกับอีฟว่าเธอควรจะตรวจลูกสาวของเธอดีหรือเปล่า
นะ รักเขาถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จเราต้องสำนึกรู้คุณ
เพราะในตอนนั้นลูกสาวของเธอเนี่ยกำลังร้องแหกปากงอแงอยู่ภายในโรงพยาบาล
ต่อคนที่เขาเคยช่วยเหลือเราเขาช่วยเราเราก็ช่วยเขา
อีฟพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็งงไปเลยครับทำไมจู่ๆผู้หญิงคนนี้ถึงได้ถามอะไรแปลกๆแบบนั้นกับเขา
อะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองค่ะ นะคะ แต่ก่อนนี้ก็ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้รู้แล้วอ่ะนะ พี่นิดอ่านสมุดธรรมะเนาะทุกคนเอามาแบ่งปันด้วยเนาะ
แถมหน้าตาของเธอเนี่ยก็ดูจริงจัง ราวกับว่าเธอเนี่ยกำลังพูดถึงความรู้สึกจริงๆในใจอีกด้วย
สำหรับใครที่อยากทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองได้เป็นนายคนนะคะ
ซึ่งพอเขาเดินไปคุยกับพนักงาน
เราต้องตอบแทนค่ะ เหมือนวันนี้เรามีสัจจะใช่ไหมว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ
จู่ๆพนักงานคนนั้นเนี่ยก็ได้ยอมรับกับอีฟว่า
เราสามารถทำได้ตามเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้อ่ะ
ฉันเนี่ยอยากจะด่ายายคนหน้าลูกออกคนนั้นจริงๆ
เรารอดอ่ะสมมติว่าวันนี้
ฉันเนี่ยรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ผิดที่ลูกสาวของตัวเองกำลังร้องโวยวาย
พี่นิดรอดเนาะ พี่ก็จะไม่ทิ้งใคร
แต่เธอเนี่ยเหลืออดและ จริงๆอีกได้คิดว่าพนักงานคนนั้นคงพูดเล่น
ตั้งหน้าตั้งตาทำ เนาะ อ่ะเห็นไหมพี่นิดเคยทำ
เขาเลยตอบไปแบบส่งๆว่าเอาสิคุณอยากจะทำอะไรก็เชิญ
พี่เคยอธิษฐานจิตแล้วขอได้เงินแล้วพี่ มีสัจจะว่าจะมาแบ่งปันพี่ก็ไปขออโหสิกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะไม่ได้ลบหลู่
พนักงานพอได้ยินแบบนั้นเขาจึงด่าผู้หญิงคนนั้นไปทันที มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มมีปากเสียงกัน
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำเถอะ
ต่อมาหลังจากที่เขาได้เข้าไปพบหมอ
ไหนๆอธิษฐานอะไรอ่ะ ท่านก็ให้ตลอด
หมอเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายอีก
เราก็เลยต้องมี
ซึ่งเขาเนี่ยก็ดูไม่ตกใจกับเขาที่กำลังงอกอยู่บนหน้าผากของอีกเลยแม้แต่น้อย
ทำต่อไปค่ะทุกคน ถึงทุกคนไม่ต้องมามาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์กับเราก็ได้นะ
อีกจึงเริ่มโวยวายว่าทำไมทุกคนที่เห็นเขาของเขาเนี่ยดูไม่ตกใจเอาซะเลย
เออ แต่เราปัจจุบันเนี้ยเราอ่ะ ขายสบู่พิงเลดี้กับสบู่นาดาเราตัดสินใจขายตัวนี้ค่ะที่เหลือถ้าเรามีเงินเราจะไปซื้ออะไรกินก็ได้หรือเอาเงินไปบริหาร
ทั้งๆที่มันเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรจะแปลก จากนั้นอีกจึงพยายามถามกับหมอ ว่าสิ่งที่กำลังงอกอยู่บนหน้าผากของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ที่ไหนก็ได้ เนาะทุกคน
แต่หมอเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่สนใจ
แต่เราชอบในการแพ็คของแพ็คเองส่งเอง
เขาแต่พูดถึงเรื่องเพื่อนของลูกสาวสุดเซ็กซี่ที่เขาเนี่ยแอบชอบได้ดีไม่ร้ายด้วย
เหมือนเราเนี่ยขายสบู่นาดากับสบู่พิงเลดี้คือมันลงทุนเราอยากจะช่วยคนที่เขามีต้นทุนไม่ได้เยอะ
อีกจึงขอให้หมอช่วยตัดเขาประหลาดนี่ออกไปสักที ต่อมาในขณะที่กำลังจะเริ่มผ่าตัด
ลงทุนแค่สิบก้อนสองร้อยห้าสิบค่าส่งก็ทั้งหมดสามร้อย
หมอได้ทำการให้ยาสลบกับอีกมันเลยทำให้เขาเนี่ยหมดสติไป
ปรับเสียงมันก็
ถ้าถ้าเปิดบิลนะคะขั้นต่ำนะสองพันเนาะสบู่พิงเลดี้เนาะสองพันกำไรพันเก้าร้อยบาท
ปรับเสียง มันพัดลมเอามาใกล้ขนาดนี้นะ
กล้าการันตีเลยว่าขายหมดพี่สั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขายนะพี่มีเคยขายได้มากกว่าห้าร้อยก้อนเนาะสบู่พิงเลดี้เนี่ยค่ะแล้วทีนี้
จากนั้นอีกจึงได้ฝันถึงเหตุการณ์ในอดีต
ถ้าเราขายปลีกเนี่ย
สมัยที่เขายังเป็นเด็ก
ถ้าเราขายส่งจะได้เท่าไหร่สมมติเราขายสิบซองสามร้อยบาทใช่ไหมรวมค่าส่ง
ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ในตอนที่อีกได้เจอกับเมอร์ลินหรือแฟนสาวของเขาเป็นครั้งแรก
คุณจะได้กำไร
โดยทั้งสองเนี่ยได้เจอกันในโบสถ์
ร้อยซองต่อห้าร้อย
ซึ่ง
เอาห้าร้อยคูณห้าสิบ
ชี ก็ได้บังเอิญไปเจอกับสร้อยคอลูกไม้กางเขนที่เมอร์ลินลืมทิ้งไว้
ห้าสิบคนคุณจะได้กำไรสองหมื่นห้าต่อเดือนค่ะ
ต่อมาเขากับเพื่อนจึงได้พากันไปที่ท่าเรือภายในเมือง
แต่ลองคิดดูถ้าคุณเล่นใหญ่กว่านั้นคุณขายได้หนึ่งแสนก้อนต่อเดือนค่ะ
โดยทั้งหมดได้ทำการจุดประทัด
คุณจะได้กำไรหนึ่งล้านบาทค่ะ
ความสนุกของทั้งสองสนุกสนานจนกระทั่งเหลือประทัดลูกสุดท้าย
เห็นไหมค่าแรงคุณ ถ้าคุณตั้งเป้าว่าฉันจะหาเงินให้ได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน
จากนั้นเดวิดก็ได้นำ ที่เป็นเจ้าของประทัด
คุณก็ต้องทำเยอะกว่าคนอื่นใช่ไหมสมมติว่า
เสนอประทัดลูกสุดท้ายให้กับคนที่ชอบนั่งรถเข็น
คนอื่นเขานอนหลับ
และสไลด์ลงไปบนทางลาดข้างบนหน้า
เราทำคลิป
อีกเนี่ยได้อาสาเป็นคนทำเอง
เราเรียนรู้เราทำเราเรียนรู้เราทำ
โดยเขาได้ขึ้นไปนั่งบนรถเข็นและได้ทำการสไลด์มันลงไปบนทางลาดตามที่เดวิดบอก
เราหาตัวแทน อ่ะ เชื่อไหม มันต้องมีคนอยากทำกับเรา
มันเลยทำให้เขาตกลงไปในน้ำและหัวดันไปฟาดกับต้นไม้ที่ลอยอยู่แถวนั้นจนได้รับบาดเจ็บ
ถ้าเราทำแล้วผลลัพธ์อ่ะ จะอย่างเช่นวันนี้พี่ไม่เคยขายของออนไลน์เลย อยู่ดีๆพี่มาขายแล้วพี่ได้กำไรสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
เพื่อนสนิทของอีกจึงรีบเข้าไปช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำมันเลยทำให้อีกเนี่ยได้ประทัดลูกสุดท้ายไป
พี่ไปบอกต่อเขาว่า ทำยังไงจะได้หาเงินได้ห้าร้อยบาทเนี่ย
วันต่อมา
มันต้องมีคนอยากได้แน่พี่
อีกได้นำสร้อยคอของเมอร์ลินไปให้ลีหรือเพื่อนสนิทของเขาซ่อม
นะคะ เห็นไหม เราก็ทำแบบนี้แหละ แต่ก่อนพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเอาความรู้อะไรมาครูบาอาจารย์พี่ก็บอกว่าเฮ้ย
ลีจึงคิดว่าเขาน่าจะนำมันไปคืนให้กับเธอเพราะเขาเป็นคนซ่อมมา
คุณน่ะมีความรู้เยอะมากเลยอ่ะทำไมคุณไม่เอาวิชา
อีกนำประทัดที่เขาได้มาตัวเองมาใช้แลกกับสร้อยคอที่ลีเป็นคนซ่อม
ที่คุณมีอยู่นั่นแหละ
และนำมันไปคืนให้กับเมอร์ลินในวันถัดมา
ไปสอนตัวแทนของคุณ
และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเลยทำให้ทั้งสองได้รู้จักกัน
ไปบอกต่อตัวแทนของคุณ แล้วคุณก็
โดยในขณะที่ทั้งคู่กำลังสวีทกันอยู่นั้น
คือสร้างมูลค่าของมันด้วยการทำคอร์สทำอะไรต่างๆเชื่อไหม
เฮลี่หรือพี่ชายของอีกก็ได้โผล่มาบอกกับเขาว่าเวลาที่อีกที่จะนั่งกับลีไปก็ได้เกิดระเบิดใส่มือของลีจนต้องเข้าโรงพยาบาล
ลูกค้า ที่ลูกค้าเขาจะซื้อจากความที่รักเราจริงๆเขาจะซื้อด้วยความจริงใจเขาไม่ได้มองว่าเฮ้ย
อีกเนี่ยก็รู้ต้นเหตุที่ทำให้ลีได้รับบาดเจ็บ
วันนี้เราแต่งตัวยังไง เขามองที่ว่าเฮ้ยสินค้ามันใช้ดีเห็นผลจริงหรือเปล่า
และลีก็ได้เห็นโทษของอีกทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน
คนนี้จริงใจจังเลยอะอะไรประมาณนี้แต่ก่อนไม่ได้ขายของพี่ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่เป็นละค่ะ
หลายวันต่อมา อีกได้พาเมอร์ลินเข้าไปในป่าเพื่อไปดูบ้านต้นไม้ที่เป็นฐานพักของเขาและเพื่อนๆ
นะคะแต่ด้วยความที่เออ เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้แบบ
ต่อมาอีกได้ตัดสินใจบอกความจริงกับเมอร์ลินไปว่าความจริงแล้วลีเนี่ยเป็นคนสร้างสร้อยคอให้กับเธอ
ดีขึ้นดีขึ้น จริงๆเราอยากจะปรับลุคอยากมีสูทใส่ ดีๆสวยๆด้วยซ้ำนะ <laughs> อนาคตไม่แน่นะ
ถ้าหากว่าวันนั้นเขาเนี่ยไม่นำประทัดไปแลกกับสร้อยของเมอร์ลินตอนนี้เขาและเธอก็อาจจะไม่รู้จักกันเลยก็ได้
พี่จะไปซื้อสูทนะคะมาใส่ค่ะเพราะว่าเราจะ ทำคอร์ส
เมอร์ลินจึงยอมรับไปว่าเธอเนี่ยจงใจทำสร้อยเส้นนั้นไว้ให้อีกเองเพื่อที่อีกเนี่ยได้ทำมาคืนเธอคือเธอเนี่ยแอบชอบอีกนั่นแหละครับ
ออนไลน์ด้วยค่ะนะคะทุกคน กิ้งมาทำไมลูกกิ้งมาทางนู้นไปลูกปะ
จากวันนั้นทั้งคู่เลยตัดสินใจเป็นแฟนกันและคบหากันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน
<laughs> ลูกซ้ายเดี๋ยวพี่นี่เอาลูกก่อนนะ
ซึ่งพอมาเรื่องถูกขึ้นมาอีกที
เออเดี๋ยวค่อยมาต่อต่อคลิปต่อเนาะ
ก็ได้รู้ว่ามีลูกสาวอยู่บนเขาของเขา ที่รู้ว่าบาทหลวง
เดี๋ยวเราฟรีจากโทรศัพท์อย่างเงี้ย จริงๆก็ต้องนั่งสมาธิด้วยอ่ะ
ตัดสินใจเดินทางไปหาบาทหลวงคนแห่งหนึ่ง
อืม เดี๋ยวจะทำคลิปนั่งสมาธิให้ด้วยด้วยกันนะทุกคน
เขาเนี่ยได้มีท่าทีหวาดกลัวอีกเป็นอย่างมาก
นะ
อีกเลยพยายามขอร้องให้บาทหลวงคนนั้นช่วยสวดมนต์ให้เขา
เนี่ยนะคะ
ซึ่งได้ให้ชีคนนั้นเนี่ยไปสู่ชีวิตของเขาที
เอาให้ดู เนี่ย จริงแล้วทุกแบรนด์สามารถรวยได้เพราะเจ้าของแบรนด์เขาก็รวยได้เหมือนกัน
แต่ว่าบาทหลวงเนี่ยก็ไม่ยอมเชื่อเขาบอกว่าอีกเนี่ยมันเบลอ
เจ้าของแบรนด์สามารถขายได้เจ็ดเจ็ดแสนก้อนคิดดูหนึ่งแสนก้อนได้กำไรแล้ว
เลยหาจากนั้นของพระเจ้าได้เดินเข้ามาความมืด บาทหลวงคนนั้นกล่าว
นะเป็นล้านแล้ว
ปีศาจทุกตนเคยเป็นแม่มาก่อน
นะ เราเอาแค่ครึ่งหนึ่งของเขาก็ได้เนี่ยเนี่ย
และตอนนี้ มันได้ตกจากสวรรค์จนกลายเป็นซาตานไปแล้ว
นะ ลองคิดดูถ้าสมมติว่าเรานี่เปิด วันนี้เราเปิดบิลแค่
ต่อมาอีกได้เดินทางไปหาลีถึงที่ของเขาที่ท่าเรือเพื่อเล่าถึงเรื่องของประหลาดที่โผล่มาบนหัวของเขา
สองพันใช่ไหม แต่เราตั้งเป้าว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็น dealer พี่ได้เอาเคล็ดลับจากคนสำเร็จมา เฮ้ยไม่เคยคิดเหมือนกันมาก่อนเคยคิดแต่ว่าเฮ้ยวันนี้เราจะขายให้ได้
พอมาถึง ที่หัวเรือน้ำเนี่ยเข้ามาหาอีกนะ
กำไรเท่านั้นเท่านี้แต่เอากำไรไว้ที่หลัง
อีกเนี่ยจึงแนะนำทีครับว่าหากใครที่เป็นคนดีไม่ให้ข้ามหัวเขาบนหัวเขา
เอากำไรไว้เราตั้งเป้าแล้วใช่ไหมว่าเราอยากได้กำไรเดือนละเท่าไหร่
อีกรู้ว่าอีกเนี่ยอาจจะเมาและพูดจาไม่รู้เรื่อง
ที่เหลือ เราตั้งใจขาย เราคิดด้วยว่าเราจะขายให้ได้ต่อวันเท่าไหร่ที่แบบว่าเฮ้ย
ในเวลาต่อมา ตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านเพื่อกลับไปหา
คุณใช้เงินยังไงมันก็ยังเหลือเก็บอะ
เขาเพื่อเล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟัง
ลองยกตัวอย่างเช่นเราถ้าเราหาเงินได้วันละสองพันเนาะ
แต่ทว่าเมื่อ เห็นมีท่าทีแปลกๆและไล่เขาไปที่อื่น
อ่ะ มันเหลือใช้อยู่แล้ววันละสองพัน
เขาบอกว่าเธอเนี่ยไม่อยาก ปัญหาของอีกอีกต่อไปแล้ว
หรือวันละห้าพัน
เธอได้ไล่ให้อีกรีบกลับไปซะเพราะเธอเนี่ยไม่อยากเห็นหน้าของเขาอีกต่อไปแล้ว
ในโลกออนไลน์สามารถทำได้นะพี่ ถ้าเรามีทีม
มันเลยทำให้อีกเนี่ยได้รู้ครับว่าสาเหตุที่แม่ของเขาดูแปลกไป
ถ้าเราขายปลีกแล้วก็มีทีมเยอะๆ ทั้งปลีกทั้งส่งขายได้หมดเลย
นั่นอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นหัวของเขาที่หากใครก็ตามได้มองเห็นมัน
แล้วแต่เราจะขาย อ่ะแต่ว่ายิ่งเรามีทีม
มันเนี่ยจะสามารถทำให้คนคนนั้นพูดความในใจและแสดงความเลวของตัวเองออกมา
เรามีทีม ห้าสิบคนเราก็กระโดดไปไกลแล้ว ยอดขายของเราค่ะ
จากนั้นอีกได้เดินเข้าไปหาพ่อของเขา
มันแป๊บแป๊บแป๊บ
เขาถามว่าพ่อคิดยังไงกับเรื่อง
เราก็แค่ไม่ได้อะไรมากมายการทำงานร่วมกันกับคนแค่แบบ
พ่อได้บอกอีกไปว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าอีกเป็นคนฆ่ามา
เราไม่ต้องแบบ
เขาเลยตัดสินใจจับให้คนของหลักฐานทั้งหมดเพื่อทำให้ลูกชายของเขามีส่วนในคดี
อะไรกับตัวแทนมากมายให้เขาทำเอง เรา เราให้เขาเรียนรู้เองทำเอง ที่เหลือบอกให้เขาว่า เฮ้ย
อีกเลยต่อว่าพ่อของเขาไป
มีอะไรอ่ะ ทักมาปรึกษาได้นะ
ว่าหลักฐานที่พ่อไม่ไปเผาทิ้งมันเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาหลุดพ้นจากคดีก็เป็นได้
โดยเฉพาะเรื่องที่มันทำให้เราขายปัง แต่เรื่องลบๆไม่เอานะ นะ ถ้าเรามาในสายคิดบวกแล้วอ่ะ
จากนั้นอีกได้ตัดสินใจออกเดินทางไปตามสืบว่าใครเป็นคนสังหารมารีหรือแฟนสาวของเขากันแน่
บอกเขาเลยว่าเราไม่รับพลังงานลบๆ เพราะว่าถ้าเขาไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์อ่ะ
ซึ่งอีกเนี่ยหวังจะใช้ประโยชน์จากพลังเขาของซาตานในการถามข้อมูลจากผู้คนในเมือง
ทุกคน ใครที่เรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน
โดยเขาก็เดินทางไปที่บาร์แห่ง
นะต้องคิดบวกได้ทุกคนค่ะนะ
แต่ทว่าพวกนักข่าวก็ได้โผล่มาตามตอแยอีกไม่เลิก
เพราะวันนี้อย่าง อย่างเช่นทำไมไม่ต้องส่งคลิปครูไปก่อน
และพยายามขอให้เขารับสารภาพซะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเหนื่อยทนไหวกับอีกแล้วเช่นกัน
เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำคลิปของเราต่อเนื่องเนาะ อ่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร
และด้วยความรำคาญอีกเนี่ยกับพวกนักข่าวไปว่า
วันนี้เราถ้าเราคิดว่าเราจะมีตัวแทนเยอะ
ถ้ามีความรู้คดีแล้ว
เราไม่สามารถที่แบบว่าจะสอนทีละคนได้
ทำไมทุกคนถึงฆ่าตัวเองล่ะ หากใครเป็นผู้ชนะเขาเนี่ยจะยอมให้ซาร่าเนี่ยเป็นศพเอง
ตัวแทนเราทุกคนต้องแบบว่า
ซึ่งทันทีที่พวกนักข่าวได้ยินแบบนั้น
ต้องเรียนรู้เองอะ เรียนรู้เองทำเอง พี่ก็เรียนรู้เองทำเองค่ะ
ทันที ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากพลังซาตานในตัวของอีกนั่นแหละครับเขาเนี่ยจะสามารถพูดเรื่องของได้ใจใครก็ได้
มันไม่ได้ยากเลยที่จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย เราตั้งใจทำจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป
โดยหลังจากที่อีกเข้ามาถึงบาร์
สมมติว่า สมมติว่าคุณอ่ะ เคยทำมาหลายแบรนด์
ก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั้น
แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
ว่าหากใครที่บอกเรื่องคดีฆ่ามารีก็ให้รีบออกมาซะ
เพราะอะไรเพราะเราเปลี่ยนเยอะไง ถ้าลองตั้งใจสักสักอย่างหนึ่งนานๆอ่ะมันได้อยู่แล้วอ่ะ
ผู้ชายคนเนี่ยก็เข้าไปได้เบาะแสครับ
ไม่ว่าจะขายสินค้าอะไรค่ะ
โดยเขาคนนั้นได้เล่าให้อีกฟั ว่าเขาเนี่ยจะข้อมูลหายากประจำอยู่
แล้วที่สำคัญคือต้องเลือกสินค้าที่มันมีคุณภาพจริงๆอ่ะ
ในคืนวันเกิดเหตุมีพนักงานสาวเสิร์ฟร้านอาหารร้านหนึ่งได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเธอเนี่ยเห็นพีทกำลังลากตัวเมอร์ลินขึ้นไปบนรถ
ที่แบบเออบางทีเขาอย่างแบรนด์นี้คือเขาขายได้เยอะมากแล้วเขาก็ ดังเหมือนกันนะ แล้ว มันใช้ดีสำหรับเรามันใช้ดีเห็นผล
พอได้ยินแบบนั้นก็รีบกลับไปที่รถ จากนั้นเขาก็มองไปเห็นกล่องใส่แหวนที่วางอยู่ในช่องเก็บของ
ไม่ว่าจะเป็นสบู่ล้างหน้าแล้วก็สบู่นะดา
มันเลยทำให้พีทเนี่ยได้นึกย้อนกลับไปที่เหตุการณ์เมื่อหลายเดือนก่อนที่เมอร์ลินเสียชีวิต
อ่ะ วันนี้คุณเป็นนายตัวเองแล้วอ่ะ คุณตัดสินใจลงทุนแล้วอ่ะ
ในวันนั้นพีทได้ตัดสินใจไปที่
มันไม่มีข้อแม้เลยว่ามันจะไม่หมด
เพื่อขอเมอร์ลินแต่งงาน
มันมีคำเดียวในสมองเราคือว่ามันต้องขายหมดอ่ะ
โดยเขาได้นัดเธอไปที่ร้านอาหารเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ขอเธอแต่งงานตามแผน
ฉันต้องช่วยคุณให้ได้ คุณคิดแค่นี้ว่าฉันจะช่วยให้คุณหายจากอาการที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำให้ได้
แต่ในคืนนั้นพีทได้พบความผิด
หรือช่วยให้เขาหายจากกลิ่นคันตกขาวให้ได้
เมอร์ลินที่เดินทางมาถึงที่ร้านอาหารด้วยสีหน้าที่ดูไม่มั่นใจเพียงเท่าไหร่
แค่นั้นแหละ
แต่ทันทีที่เธอถึงตลาดพีทว่าเธอเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นและเธอเองก็อยากจะเลิกกับเขา
คุณแบบว่ามีความสุขในการขายมากๆเลยค่ะ อืม วันนี้พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ช็อกไปเลยเพราะชีวิตรักของพวกเขาเนี่ยกำลังไปได้สวย
ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย เดี๋ยว
ทำไมจู่ๆเมอร์ลินถึงอยากเลิกกับเขากันแน่
จะมาทำคลิปนั่งสมาธิให้กับทุกคนนะ ใกล้ๆก่อนนอนแล้วกันนะคะ
เมอร์ลินจึงสารภาพไป ว่าเธอเนี่ยมีแฟนใหม่
เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเลยถ้าพี่
และก็ไม่รักเขาอีกต่อไปแล้ว มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มมีปากเสียงกัน
สมมติว่าพี่ไม่
ก่อนที่เมอร์ลินจะรีบเดินหนีเขาไป
ไม่โพสใช่ไหม นะ
และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
เออเขาเรียกอะไรถ้าพี่ไม่อัดคลิปพี่ก็โพสเอาค่ะถ่ายรูปตัวเองค่ะ
นั่นทำให้เสียใจมากที่คู่สมรสหายไปเช่นกัน
แล้วก็เขียน เขียนความรู้เนี่ยที่พี่นิดที่นิดแบ่งปันพี่พอเข้าใจยังไงพี่ก็เขียนลงไปเลยค่ะ
จากนั้นเช้าวันต่อมา ก็ได้รู้ข่าวจากตำรวจว่าเมอร์ลินได้เสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อ เทรนคนให้มาทำงานกับเราก็เรียกว่าการสร้างตัวตนเนาะ
แถมเขาก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัย ว่าเป็นคนลงมือสังหารเมอร์ลิน
แล้วถ้าเราขายปลีกแล้วก็นั่นแหละ
เพราะครั้งล่าสุดมีคนพบเห็นว่าเมอร์ลินได้มีบาดแผลจากพิษไฟ
เราก็รู้อยู่ว่าสบู่ตัวนี้ลด ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำเราก็ลองคิดดูว่าเฮ้ย
ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในคืนวันเดียวกัน
คนเราส่วนมากมันมีปัญหาใบหน้าอะไรหรือวันเนี้ยเราขายสบู่พิงเลดี้ใช่ไหม
ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจาก ได้เห็นสาวเสิร์ฟร้านอาหารพูดไม่เป็นความจริง
เราลองคิดว่า คนเราส่วนมากมันมีปัญหาอะไรตรงจุดซ่อนเร้น
เขาได้ตัดสินใจไปที่ร้านอาหารแห่งนั้น
แล้วก็แก้ไขด้วย
เพื่อถามสาวเสิร์ฟว่าทำไมเธอถึงเห็นตำรวจไปแบบนั้น
สินค้าเราเราสะเราต้องแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า
ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าตัวของตำรวจเรื่องพิษไฟ
แล้วลูกค้าจะรักเราค่ะ เอาลูกแป๊บนึงนะ
เนื่องจากว่าเธอเนี่ยหิวแสงและต้องการบอกเมอร์ลิน
เออนะขอบคุณค่ะรักทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครค่ะนะขอบคุณที่รักกันนะคะ
เมอร์ลินเป็นคนตามเขา